jk แนะนำรถเก๋งมือสองราคาประหยัดให้ท่านได้รับชมกันนะคะ และคันนี้นะคะพิเศษกว่าคันอื่นเพราะว่าจัดไฟแนนซ์ได้ค่ะ ผ่อนสบายๆนะคะ ส่งเพียงเดือนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท 2 ปีโดยประมาณค่ะ ไม่เช็คเครดิต ติดบูโรออกได้ พักตามทะเบียนบ้านไม่ต้องค้ำประกันนะคะ กับรถ Nissan suny neo ค่ะ ปี ศูนย์สี่ เกียร์ธรรมดา เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะคะ ราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคานี้เป็นราคาเงินสดนะคะ พร้อมเก็บรายละเอียดให้ สำหรับการจัดไฟแนนซ์นะคะ ท่านต้องวางดาวก่อนค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท และผ่อนเริ่มต้นที่เดือนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ รถเน้นไปตามสภาพนะคะ สีสันรอบนอกไม่สวยค่ะ มีริ้วรอยมีตำหนินะคะ เบาะภายในเป็นเบาะหนังค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้า เครื่องยนต์เดิมๆนะคะ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี สนใจโทรคุยสอบถาม สอบถามเงื่อนไขนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิป แอดไลน์ตามเบอร์โทรได้นะคะ แอดมินใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ